ลุงไปทำอะไรอ่ะ
ลุง ลุงไปนอนทำอะไรอ่ะ
ยกเลิกยกเลิก คนตายสบายดี ลุงลุงขึ้นมาเร็ว
แล้วทำไมหินไม่อยู่ที่นั่นน่ะหินนี่นั่นหินหรืออะไรน่ะ
ครับ
ที่ท้องเอาหินออกก่อนเอาหินออกก่อน
ไอ้โดม เองบอกว่าเขาหายใจใช่ไหมทีแรกที่ผู้กองเสียงเองอ่ะ
เอา
ช่วยผมด้วยครับ
เอาแล้วลุงลงไป
ลุงขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นไหวไหม
ขยับไปดูต่อที่บางบัวทองนนทบุรีแตกตื่นกันใหญ่เลยชาวบ้านคนงานเขาเห็นว่ามีศพลอยน้ำมาแล้วถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเป็นศพลอยคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ ตรงบริเวณแถวสะพานข้ามคลองลำโพบางบัวทอง แจ้งตำรวจมาปรากฏว่าอยู่ๆศพ หันมาพูดลุกขึ้นจากน้ำเฉยเลยโอ้โหวงแตกเลย
ลุงไปทำอะไรอ่ะ
ลุง ลุงไปนอนทำอะไรอ่ะ
เป็นลมลงมา
โอ้ย
บัวทองหนึ่งสองหก ยกเลิกยกเลิก คนตายสบายดี ลุงลุงขึ้นมาเร็ว
แล้วทำไมหินไม่อยู่ที่นั่นน่ะหินนี่นั่นหินหรืออะไรน่ะ ที่ท้องอะหินหรืออะไร ลุงลุง
ครับ
ที่ท้องเอาหินออกก่อนเอาหินออกก่อน
ไอ้โดม เองบอกว่าเขาหายใจใช่ไหมทีแรกที่ผู้กองเสียงเองอ่ะ
เอา
ช่วยผมด้วยครับ
เอาแล้วลุงลงไป
ลุงขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นไหวไหม
ขึ้นมาฝั่งนี้ได้ไหม
ขึ้นตรงไหน
เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
คืองงกันหมดเลยเพราะสภาพตอนแรกเนี่ย เขาคิดว่า
ไปนอนทำอะไรอ่ะ
เป็นศพนะฮะอันนี้ด้วยความเคารพ คือสภาพลอยอยู่ในน้ำแล้วมีหิน ถ่วงเอาไว้ด้วยตรงบริเวณท้องเนี่ย สภาพนี้เลยที่เขาเห็นแล้วก็งงโอ้โห พออยู่ๆลุงลุกขึ้นมาแล้วยกมือไหว้บอกช่วยผมด้วยเนี่ยวงแตกกันเลยแล้วพอตั้งสติได้ช่วยกันนำลุงขึ้นมาตอนที่ต้องพยุงลุงขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนะครับไอ้ข้างบนก็เอาไม้ เขี่ยลงไปให้ลุงแกจับส่วนตำรวจก็เลาะไปตรงบริเวณริมตลิ่งเอาเปียกด้วย ดูนะฮะแล้วก็ยื่นมือให้ลุงจับ เสร็จปั๊บ ประคองคุณลุงขึ้นมา
เอามามาค่อยขึ้น
มานั่งคุยกันบนสะพานหน่อยลุง มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะทุลักทุเลแต่ดูเหมือนแกไม่ค่อยมีแรงเหมือนกันนะ ดูแบบ คือหมดสภาพแล้วมีบาดแผลตรงบริเวณจมูกกับใบหน้าด้วย
ทำอะไร
นักข่าวก็พยายามจะสอบถามคุณลุงว่าลุงลุงไปทำอะไรมาแกบอกโอ้โหนี่แผลตรงจมูกนี่แผลใหญ่เหมือนกันนะลุงแกบอกว่าผมพลัดตกน้ำหน้ามืดเป็นลม
ทำอะไร
ผมเป็นลมหล่นลงมา
อยู่นั่งอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
ครับผม
แล้วหล่นลงไป
หล่นลงมา
แล้วมานั่งทำไมตรงนี้อ่ะ
นั่งตรงไหน
นั่งโต๊ะที่หล่นลงไปเนี่ยมานั่งทำอะไร
ผมไม่ได้นั่งสลบลงไป หัวทิ่มลงไป
รู้รู้แล้วแล้วแล้วลุงมาทำอะไรตรงนี้
เปล่าครับ
อ่ะแล้วเรามาทำอะไรถึงตกลงไปอ่ะมาทำอะไร
ผมจะกลับบ้าน
อ่า
โอ้ยนี่แกตัวสั่นเลยนะอ๋อดูสิ
ใช่ น่าจะอยู่ในน้ำนานนะคะ แล้วกลางคืนอากาศเย็นไง
โอ้ คือจับใจความได้ว่าแกบอกแกกำลังจะกลับบ้านแล้วก็พลัดตกน้ำเออแต่ประเด็นคือแล้วหินมันมาอยู่ตรงท้องลุงได้ยังไงแล้วลุงแกนอนอยู่แบบนั้นนะสภาพคือตำรวจบอกฟังแล้วแกยังพูดจาวกไปวนมาไม่รู้ว่าตกใจหรือยังช็อกอยู่หรือยังไงแต่พาแกไปที่โรงพักก่อนแล้วก็จะส่งโรงพยาบาลตรวจอาการเดี๋ยวจะสอบถามกันอีกทีนึงหลังจากที่แกดีขึ้นเนาะ
เป็นลมพัดตกน้ำ อืม ค่ะ อืม แต่แกยืนยันว่าไม่ได้ลงไปหาหอยหาปลา คือไม่ได้ลงไปเอง พลัดตกลงไป
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะคะ เพราะว่า
เออ
สภาพที่เกิดเหตุที่เจอตอนแรกทุกคนก็สงสัยเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าโอเคล่ะ คุณลุงปลอดภัยแล้ว